สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เช่นเคยครับคุณผู้ชม
ค่ะกลับมาพบกับวันนี้น้ำเมยก็มาเป็นเพื่อนกับน้องโตอีกเช่นเคยนะ
ใช่วันนี้ก็มีพี่เมยนะครับ มาช่วยพูดคุยกันในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะถามเกี่ยวกับความรู้สึกแล้วก็เรื่องของ
อ่า
เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นความสุขความทุกข์ดีกว่า
ครับ
จากการเลี้ยงไก่
คือคุณผู้ชมครับการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ
เออ อืม
ให้นึกภาพนะครับ เวลาที่
ไอ
เกษตรกรที่เป็นรายใหม่ๆเนี่ยนะครับ
อืมๆ
ก็มีความฝัน
มีความฝัน
อยากเลี้ยง
เออ
คนที่ยังไม่เคยเลี้ยงก็อยากเลี้ยงไง อยากลองดูว่าเลี้ยงแล้วมันเป็นยังไง
อ๋อ อืม
นะฮะ ก็เลี้ยงเพื่อความสุขเป็นเพื่อนอย่างนี้นะครับ
นะ อืม คืออย่างงี้กำลังจะบอกว่า คือด้วยความเป็นสายเลือดของเกษตรกรเนี่ยคืออาจจะเพิ่งเริ่มต้น
ครับ
แล้วก็มีความฝันเลยว่า วันเนี้ยเลี้ยงไก่แล้ว คือน่าจะไปในแนวทางที่เขาแบบตั้งใจไว้ อะไรแบบนี้ใช่ไหมเป็นความสุขทางใจ
ครับ
อย่างเงี้ย อ่า แล้ว แล้วนอกเหนือจากความสุขตรงนี้ในการเลี้ยงแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองแล้วอะ คือมัน
ครับผม
มันมีในเรื่องอื่นที่จะต้อง ล เลี้ยงอีกด้วยไหม มีเหตุผลอื่นไหม?
การเลี้ยงไก่นะครับ
อืม
เมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงแล้วเราพร้อม
อืม อือฮึ
เริ่มต้นน้อยๆก่อน
อ๋อ
ให้ให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราเลี้ยงแล้วเราไหวไม่เป็นภาระจนเกินไป
อ๋อ
นะครับ แล้วก็เวลามันเหมาะสมที่จะดูแลไก่เขาได้นะครับ เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยเราดูแลสัตว์เลี้ยงอยู่แล้ว
อืม อา
ชนิดอื่น
อา
เราก็ยังมีเวลาดูแลได้ ก็เหมือนกันไก่เราเลี้ยงเพื่อเป็นความสุขในครัวเรือน
อ๋อ
การเลี้ยงไก่ไข่นะมันจะมีผลพลอยได้เรื่องของไข่ไก่
อืม
เราสามารถเอามาประกอบอาหารได้แบบนี้
อ๋อ อืมคือ
นะครับ
แต่จริง จะบอกว่าคนที่คิดจะเลี้ยงเนี่ย คือถ้าเลี้ยงด้วยความสุขและความรักเนี่ย
ครับ
เอ่อ แล้วมันก็ต้องใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งที่กว่าจะมีไข่ออกมาถูกไหม?
ครับผม อย่างเรามีเวลาช่วงเย็นนะครับหลังจากที่เราเลิกงานมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็มาเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่เพื่อเป็นงานอดิเรก
อืม อ๋อก็มีแบบนี้ด้วยคือตอนแรกยังเข้าใจว่า
นะครับ ใช่ครับ
คือคนเลี้ยงไก่เนี่ยนอกจากเลี้ยงเป็นเกษตรกรอย่างเดียว เลี้ยงเพื่อเอาไว้ขาย
ครับ ครับ
คือไม่ใช่ จริง ๆ ก็คือเลี้ยงเพราะว่าใจรักอยากเลี้ยงมันเป็นความสุขของเรา
ใช่มีมีความสุข ครับผม
อืม
คือเกษตรกรบางรายเนี่ย ก็คือเยอะเลยนะครับ
อืม
ไม่ได้มองเรื่องของรายได้เลย เพราะว่าอย่างบางบางครั้งเนี่ยเลี้ยง
อือ ๆ
สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว มันก็คงไม่เกิดผลประกอบการหรือว่าผลกำไรอะไรมากมาย
อือๆ ๆ ๆ อืม
แต่ว่าเลี้ยงแล้วมีกิจกรรมทำในครอบครัว
อ๋อ
นะครับ ให้น้องๆหนูๆหรือว่าสมาชิกในครอบครัวได้มีงานอดิเรกทำแบบนี้นะครับ
อืม คือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวว่างั้นเถอะ
ใช่ถูกต้อง ครับผม
นะ แล้วนอกเหนือจากเหตุผลนี้ สอง เหตุผลนี้ เลี้ยงเพราะว่าใจรักเป็นงานอดิเรก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว
ครับ
แล้วก็เพื่อในการค้า ในการ เขาเรียกว่าทำธุรกิจแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีเหตุผลอื่นอีกไหม?
ก็อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ บางท่าน
อืม
ก็ใกล้ๆถึงวัยเกษียณไง
อืม
นะครับ พี่ๆนะครับหลายๆคนนะครับ
อืม
ก็คือว่า เฮ้ย อายุเนี่ยก็ใกล้แบบ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ใกล้ๆจะเกษียณแล้วก็นึกภาพเนี่ยว่าเราทำการเกษตรมันก็ต้องมีการปลูกผักถูกไหมฮะ
อืม อืม
อาจจะเลี้ยงปลา
อ๋อ
ก็คือสิ่งสิ่งสิ่งที่มันง่ายนะครับก็คือปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่
ควบคู่ไป อืม อา
เนี่ยอันนี้ถือเป็นพื้นฐานของการทำการเกษตรเลย
อ๋อคือเรียกเป็นเกษตรแบบเกษตรแบบนิเวศอะไรเชิงนิเวศแบบนี้มีครบองค์ประกอบอย่างงั้นใช่ไหม
มันง่าย ใช่นะครับ ถูกต้องแล้วก็พอเราใกล้เกษียณปุ๊บมันจะมีเวลาเยอะ
อืม อืมนะ
ก็หากิจกรรมทำ
แล้วมีไหมน้องโตแบบว่ากรณีที่เลี้ยงไปตอนแรกด้วยความที่เราแบบเขาอาจจะมีความตั้งใจแล้วก็แบบ
ครับ
รักที่จะเลี้ยงแต่พอเลี้ยงไปได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วแบบมีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันรู้สึกเหนื่อยมันไม่ใช่กลายเป็นว่าจากความสุขเป็นความทุกข์ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะ ครับผม
อาจจะแนะนำยังไง
มีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นโดยที่เราไม่พร้อมหรือเราไม่มีความเข้าใจยกตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆเลยนะครับเหตุผลง่ายๆเลยคือเราเลี้ยงเยอะเกินไป
อืม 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 อ๋อ
แทนที่ยกตัวอย่างนะครับเรากำลังของเราเนี่ยจะไหวที่สามสิบตัวห้าสิบตัวแต่เราไปเริ่มแบบสามร้อยตัวห้าร้อยตัวแบบนี้
เออ อืม อ๋อ
แล้วเราดูแลไม่ทันนะครับเรื่องของอาหารเรื่องของการขายไข่
อืม อื
การเลี้ยงต่างๆเราไม่พร้อม
ม อา
มันก็จะเป็นภาระแหละครับแบบนี้นะครับ
อืม นะก็กลายเป็นภาระไปหรือบางคนอาจจะแบบเลี้ยงแล้วอาจจะไม่รู้วิธีการที่ดูแลอย่างถูกต้องแล้วไปเจอปัญหาขึ้นมาอาจจะเกิดความท้ออะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
อืม
แต่สิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับการเลี้ยงพื้นฐานเลยนะครับหลายๆคนก็จะคิดแล้วเข้าใจว่าปกติเนี่ยเราบริโภคไข่ไก่อยู่แล้ว
อา อืม
เพื่อนบ้านก็ทานไข่ไก่
อืม
นะครับแล้วก็เราเองเนี่ยนะครับกินไข่ไก่กันเนี่ยทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อม
อืม
ส่วนประกอบในอาหารขนมต่างๆใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันง่ายมันเป็นพื้นฐานเบสิกอยู่แล้วเรื่องไก่ไข่
ก็คือไข่อย่างงั้นน่ะอืม อาๆ อืมแล้วทีนี้คนที่เขาเป็นเกษตรกรแบบคนรุ่นใหม่เลยวัยคนรุ่นใหม่แล้วแบบเลี้ยงมีความฝันที่จะเลี้ยงแล้วเพื่อที่จะสร้างตัวเองเลยอะสร้างฐานะอะ
นะครับ ครับ ครับ
จะถามคำถามนี้ว่าเลี้ยงเมื่อไหร่ใช้ระระยะเวลาเท่าไรถึงจะรวยเออเลี้ยงแล้วรวยไหมพูดง่ายๆ
ครับ อ่ะคุณผู้ชมครับการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยครับคุยกันแล้วมันก็ยาวมากๆเลยนะครับ
<laughs> ยาวอืม
อย่างผมยกยกตัวอย่างนะครับก็คือว่าเริ่มต้นเลี้ยงตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม อืม
เล็กๆน้อยๆ
อืม
แต่ผมได้มีโอกาสนะครับไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มที่เขาเป็นฟาร์มขนาดใหญ่
อ๋อ อืมๆๆ
นะครับจริงแล้วเนี่ยการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยมันมีหลายแบบเราสามารถเข้าไปอยู่จุดจุดหนึ่งของการคลุกคลีกับไก่ไข่ได้ยกตัวอย่างเช่นฟาร์มขนาดใหญ่
อา อ๋อ อืม
เขามีไข่
อืม
เราอาจจะไม่เลี้ยงไก่แต่เรารับไข่มาขาย
อืม
อันนี้ก็เป็นการเกี่ยวเนื่อง
อืม
นะครับหรือเราอาจจะขายเนื้อไก่ที่เป็นไก่บดแบบนี้ครับผม
อืม อืม
หรืออีกธุรกิจหนึ่งเราอาจจะไปสู่ธุรกิจขายขี้ไก่
อ๋อ
บางฟาร์มที่เขาเป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับขี้ไก่ของเขาเนี่ยจะเป็นสต็อกโกดังขนาดใหญ่เลย
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็ถ้าขายขี้ไก่หมดในปีนี้จะได้รถเบนซ์สองถึงสามคัน
อา อุ๊ย
อ่าแบบนั้นเลยนะครับมันจะได้หลายล้านนะครับ
ได้ขนาดนั้นเลย อ๋อ
เป็นหลักสิบกว่าล้านเพราะว่าขี้ไก่เนี่ยมันมีปริมาณมหาศาล
อืมคืออย่างงี้ถ้าจะสรุปเลยเนี่ยที่ถามคำถามไปว่า เลี้ยงไก่แล้วจะรวยหรือไม่
ครับ
หรือใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ย
ครับ
มันขึ้นอยู่กับ
ก็คือบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ได้มาขายไก่ไข่ที่เป็นไก่ไข่สาวตัวเป็นๆนะครับ
เออ อืม
ผมอาจจะไปสู่ธุรกิจขายขี้ไก่ก็เป็นได้
อ๋อ คือเขาเรียกมันแตกยอดต่อยอดไปได้อีกหลาย ๆประเภทที่มันเกี่ยวเนื่องกัน
ใช่มันได้หลายอย่างหรือ คุณผู้ชมอาจจะไปสู่กระบวนการ
อ๋อ
อ่า กระบวนการขายขนไก่นะครับ
อ๋อ มีอย่างงี้ด้วย
อ่ามีเหมือนกันนะครับผม
อืม นะคะ
มีหลายแบบ หรืออาจจะขายอาหารไก่ก็ได้นะครับผม
อืม
มันทำได้หลากหลายรูปแบบครับ
อืม คือกำลังจะบอกว่าวันเนี้ย คือแนะนำไปอย่างงี้ หลายคนอาจจะเริ่ม เอ่อ มองเห็นแนวทางหรือว่าเริ่มมีไอเดียแล้วว่าบางทีเดินก้าวไปเนี่ยอาจจะมองแค่แบบกลม
ใช่
ๆ ทางเดียวว่าต้องเลี้ยงไก่เป็นตัวขายเท่านั้นออกไข่ออกมา
ครับ
แต่ซึ่งจริง ๆโตกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่
ครับผม
มันต่อยอดไปได้อีกหลายรูปแบบเลย
ครับผม หลากหลายรูปแบบ หรืออาจจะมีเกษตรกรบางรายที่ซื้อลูกไก่จากทางฟาร์มของเรา
อืม อืม เออ
แล้วนำไปเลี้ยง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  เสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
ขายเป็นไก่รุ่น
เออ
ขายเป็นไก่สาวนะครับในชุมชนหรือภายในจังหวัดของเราเองก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม อืม อืมทีนี้พอจะมองภาพออกบ้างแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะ แต่ถ้าอย่างนั้นย้อนกลับมาถามเลยอะแล้วโตเองอะเลี้ยงแล้วรวยหรือยัง?
ครับ
เออ
<chuckles> การเลี้ยงแล้วรวยเนี่ยผม ผมมองว่าทุกอย่างธุรกิจเนี่ยมันจะเป็นเงินหมุนเวียน
อืม
เราไม่ได้เลี้ยงแล้วความรู้สึกเนี่ย เฮ้ย เรารวยแล้วหรือยังนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราได้ระหว่างทางครับ
อา
เราเกิดความสุข
เออ
ความสุขเนี่ยมันมีค่ามากกว่าความรวย
อืม อืมแน่ใจ
นะครับแต่ถ้ารวยด้วยก็ดี
<laughs> เอาอย่างงี้เราจะบอกว่ามัน เราไม่ได้วัด เราไม่ได้บอกด้วยตัว ตัวเราว่ารวยหรือไม่รวยแต่เราวัดจากคน
ครับ
คนรอบข้างอะ เขาว่าเรารวยยัง?
ก็
<laughs> รวยยัง อะ เดี๋ยว รวย รวยหรือยัง รวยหรือยัง?
สำหรับคนรอบข้างนะครับ ก็จะมองว่า
เออ
เฮ้ย เป็นเสี่ยไหมขายไก่ไข่
เออเป็นเจ้าของกิจการขนาดนี้มีแบบฟาร์มใหญ่โต
มันไม่ใช่นะครับ
มันไม่ใช่คือ
มันไม่ใช่นะครับเราก็ยังเป็นคนธรรมดา
อืม เป็นคนธรรมดาของเรานี่แหละ
ก็กินข้าว
อืม
มื้อละ สามสิบสี่สิบ เหมือนเดิมกินข้าวข้างทางนะครับยังกินไก่ปิ้งไก่ย่างอะไรปกติ
เออ เหมือนเดิม อืม เออ คือพูดง่าย ๆ ว่าโต๋เนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่ เอ่อ มีสืบ เสื่อผืนเสื่อผืนหมอนใบ
ก็คือลำบากยังไงก็ลำบากอย่างเหมือนเดิม
ยังลำบากอย่างงั้นเสื่อผืนหมอนใบ จนทุกวันนี้เลี้ยงทำฟาร์มมาปุ๊บเนี่ยยังเป็นยังไงคะ?
ก็ยังมีเสื่อผืนหมอน <chuckles>
ยังมีเสื่อยัง ยังคงอยู่แต่หมอนไปแล้ว
ครับผม อ่า แบบนั้นนะครับ
<laughs> นะคือจริง ๆ จะบอกว่ามันอยู่ที่ความสุขมากกว่า ใช่ไหมในการระหว่างเส้นทาง
ครับผม ก็
<laughs> ระหว่างเส้นทาง
<chuckles> เป็นการกระตุ้นนะครับคุณผู้ชมแบบว่า
เออกระตุ้นกระตุ้น
เฮ้ยกระตุ้นกันแบบเออ
เออ
แบบคุยกันแล้วแบบสนุกสนานนะครับคุณผู้ชม
มันสนุกสนาน ลืมจริง ๆ ลืมว่ามี มีกระดิ่งมาไง อะไรแบบนี้คือมันอยู่ที่ความสุขของเราว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย
ครับผม ใช่
เรา เรารักในสิ่งที่ทำ แล้วมันมีความสุขแล้วหรือยังใช่ไหมแล้วมันให้อะไรกับคนที่เออ
ครับ ต้อง คือผมเคยเจอคอมเมนต์ว่าเฮ้ย
เออ
เลี้ยงไก่ไข่สิบตัวจะรวยเหรอ
เออ <chuckles> เออแล้วแล้วเป็นยังไง
อะไรแบบนั้นนะ
พอเจอคอมเมนต์แล้วตอบไหม?
คือความความรู้สึกว่าเขาอาจจะคอมเมนต์เล่นๆ
บล็อกไปเลย <chuckles>
หรือว่าแบบ
เออ
อ่า แซวเราอะไรอย่างเงี้ย
แซวเราประมาณนี้ใช่ไหม?
บางคนบอกเลี้ยงไก่ไข่สิบตัวเนี่ย ซื้อไข่กินดีกว่า
อืม อืม คือ
ก็จริงของเขา
ก็จริงของเขา
ในบางเหตุผลถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมหรือมันไม่มีความสุขนั่นเอง
อืม ใช่
แต่การเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมอีกข้อหนึ่งสำคัญมากๆเลย
อืม
ถ้าไม่มีคนประสบความสำเร็จจากการเลี้ยงไก่
อืม
ก็คงไม่มีไข่ไก่ให้เราบริโภคจนถึงทุกวันนี้ครับคุณผู้ชมต้องปรบมือ
เออนะ นี่นะปรบมือเลยและที่สำคัญก็คงจะไม่มีฟาร์มของ
ที เอ็ม Feed Farm และวีระเจริญฟาร์มครับ
เออเกิดขึ้นมาจนถึงณวันนี้อย่างแน่นอนนะคะดังนั้นจึงเป็นตัวชี้วัดแล้วว่าเราคือเรารวยแล้ว
ใช่ครับคุณผู้ชม ยังครับผม
เรา
ยังครับ เราต้องทำงานต่อไปครับคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ
เออ ทำงานต่อไป อืม ใช่แล้วค่ะ
ให้เลี้ยงไก่ไข่ประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็ปรึกษาพูดคุยกันเนี่ยเหมือนพี่น้องได้เลยครับผม
ใช่เอาอย่างนี้จะบอกว่าคลิปนี้นะคะเราจะสรุปเลยนะว่าเป็นคลิปที่มาให้กำลังใจมาให้แนวทางให้ข้อคิดแนวคิดเป็นวิสัยทัศน์หนึ่งของผู้ที่ประกอบธุรกิจนี้ทำฟาร์มเลี้ยงไก่
ครับผม ครับ
นะให้ทุกคนที่แบบว่าอาจจะมีคำถามในใจเนี่ยได้ได้คลายข้อสงสัยหรือถ้าเกิดว่าอยากจะสอบถามอยากจะมีแบบที่ปรึกษาคุยได้ไหมโทรเข้ามาเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าสอบถามทักเข้ามาได้ไหมที่ช่องนี้
ใช่ถูกต้องครับ ได้เลยครับคุณผู้ชม
อืม
บางท่านนะครับติดตามไลน์ฟาร์มของเราแล้วนะครับผม
อืม อืม
มีความชื่นชอบคุยกับพนักงานแล้วถูกใจให้
อ่า
อ่า พูดคุยกันสวัสดีวันจันทร์วันอังคารก็คุยกันได้ครับผม
อ่า อืมนะก็คุยทักทายกันได้นะคะ
ใช่แล้วก็มีความพร้อมหรือว่าทางฟาร์มของเราเนี่ย
อืม
ปกติแล้วเราก็จะมีแจกเรื่องของเมล็ดพันธุ์ หรือว่า
อืม
มีแนวคิดดีๆ ก็สามารถนำเสนอกันได้ครับ
แนะนำกันได้
ติดต่อทางไลน์ฟาร์มจะสะดวกที่สุดเลย
ค่ะพูดง่ายๆว่าถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยอัปเดตได้ทางช่องทาง
ใช่ครับ
ไลน์ ของฟาร์มได้เลยที่เราจะขึ้นให้ตรงนี้นี่แหละ
ใช่ ครับผม
เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้แรงบันดาลใจในเรื่องของการเลี้ยงไก่ยังไงให้มีความสุขได้มากขึ้นเนาะ
ครับ ใช่ครับคุณผู้ชม
โอเคคลิปนี้เดี๋ยวคงจะต้องได้เวลาแล้ว
ครับผม
อ่า
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมจนจบคลิปครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เราสองคนนะครับ วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ